ปิดตำนานตัวตึงปากแซบแห่งวงการ Free Fire for you for ใจ for ไข่เยี่ยวหมา ตัวตึง number one number god TRUOK ส่งมาให้พี่แก๊ซเลี้ยง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพวกไอ้เหี้ยหน้าสิวไอ้ควายมันก็เหลืองไอ้โง่ไอ้ควายกูนึกว่าเม็ดข้าวโพดไอ้สัสเหี้ยมันเม็ดข้าวโพดมึงเลี้ยงโคตรสวยเลย
เฮ้ยกอดกันก่อนเอาพี่น้องกอดกันก่อน
ไม่กอดกูแม่เลยไอ้เหี้ยหัวนมก็ดำ
เด็กปากแซ่บที่สุดเกลียวกราดและได้รับรางวัล toxic อันดับหนึ่งแห่งวงการ Free Fire ในปีนี้โดนแกล้งจนร้องไห้ เฮ้ยหมดท่ากันแล้วทีนี้ไม่น่าเชื่อว่าตัวตึงที่ปากดีขนาดนี้จะร้องไห้เสียน้ำตาเสียได้ จากคลิปล่าท้าผีของทีมงานพี่แก๊ซ X2 ที่ได้บุกตึกร้างเมืองกาญจนเจอดีนำเรื่องลี้ลับที่ไม่รับมารวมหัวกันปั่นประสาทและกูเรื่องหลอกเด็ก
แกล้งนี้
ไม่ได้แกล้งก็บอก
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ตลกอันนี้เรื่องจริงไอ้เหี้ยมึงอย่ามาทำมันตลก
งานนี้แกล้งหนักจนร้องไห้เรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ
คือไม่อันนี้นั่งก่อนมานั่งก่อนคือกูบอกแล้วกูเตือนแล้วเว้ยจริงๆแล้วกูบอกแล้วว่าอย่าเข้าไปห้องนั้นกูพูดแล้วว่าอย่าเปิดเพราะว่าก่อนหน้านี้เสียงมันเข้ามาใช่ไหมแล้วกูไม่อยากทักเขาบอกว่าถ้าเกิดเจอห้ามทักแล้วทุกคนแม่งมองหน้ากันหมดตอนจังหวะที่เจอคือตอนแรกมันเข้ามาที่บาเลตก่อนมันเข้ามาที่บักไตได้ยินคนเดียวแล้วไตถามว่าพี่ได้ยินไหมแล้วไตมันก็บอกว่าพี่เสียงมันชัดมากลองฟังดูไตส่งให้พี่อูใส่หูฟังฟังอูก็ได้ยินแล้วหลังจากสองคนได้ยินปุ๊บแม่งขนลุกแล้วก็ใจเต้นแรงมาก
ในวิดีโอมันได้ยินนะเนี่ยน่าจะได้ยิน
ใช่ไหมจับได้ใช่ไหม
เพราะว่าเสียงในหูฟังมันได้ยินน่าแสดงว่าในวิดีโอก็ต้องได้ยินแต่ยังไม่เคยได้เปิดฟัง
เฮ้ยเข้ามาใกล้ดิมาต้องอันนี้ก่อนมาต้องไหว้ก่อนมาต้องไหว้เพราะว่าแม่งอันตรายมากใครไปทำไงก็โดนหมดเพราะเขาตามมาเคยดู เคยรู้เรื่องไหมว่ามันมีข่าวว่าคนไปลองของเสร็จแล้วไปลบหลู่เขาไปล่วงเกินเขาแล้วแม่งมาตามฆ่าทีละคนทีละคนทีละคนตายหมดเลยทั้งเพื่อนแล้วก็คนที่ไปด้วย
แล้วกูเป็นคนเปิดอ่ะ
กูกลัวเป็นอย่างนั้นไงแล้วพี่บอกแล้วว่าอย่าเปิดห้องนี้มันมียันเห็นยันอยู่ข้างบนชัดๆเลยตอนอยู่ข้างนอกก็เห็นยันบอกว่าอย่าเปิดอย่าเปิดแม่งเปิดอ่ะเมื่อกี้ได้ยินเหมือนกันไหมคือเสียงผู้หญิงบอกว่ากูจะไปอยู่กับมึง
ชัดชัด
กูจะเอามึงไปอยู่ด้วยมายินได้ยินตัวเองอ่ะหลังจากที่มันเปิดประตูพอได้ยินปุ๊บใช่ไหมทุกคนแม่งเหี้ยพร้อมกันเชี่ยแล้วพี่บอกว่าอย่าพูดอย่าทักคือเพราะว่าถ้าเราเจอผีอ่ะเขามีกฎว่าห้ามทักใช่ป่ะพี่บอกว่าอย่าทักแล้วทุกคนเดินกลับมาพี่เลยบอกให้ออกมาเดี๋ยวนี้เลยออกจากบ้านหลังนี้เชี่ยแม่งขนลุกไอ้สัส
แล้วเรื่องเป็นขนลุกพร้อมผมอีก
ไอ้เชี่ยแม่งตายแน่เลยว่ะเราทำไงดีวะเราต้องไปขอขมาว่ะไม่งั้นคืนนี้เราไม่รอดเนี่ยไม่พ้นคืนนี้แน่นอนไม่โดนบีบคอก็เนี่ยโดนลากลงน้ำตายเชี่ยแม่งไม่น่าอยากลองดีเลยว่ะ
สวดมนต์ตรงนี้แหละ
เอาสวดมนต์สวดมนต์
ตรงนี้เลย
ทุกคนมา
ไม่ได้
อะไร
บ้าหูแว่ว
ได้ยินแล้วเหรอ เชี่ยกูว่าแล้วว่า กูไม่เอาแล้วนะกูขอโทษละกูขอโทษ
ได้ยินเหรอ
กูผิดไปแล้วอ่ะ
คำเดิมแต่ไม่ใช่
กูไม่เอาแล้วอ่ะ
มันเป็นคำที่อยู่ในกล้อง
ไอ้เหี้ย
มันเป็นคำที่อยู่ในกล้องแต่
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือว่า มัน
แล้วมึงไดีอะไรอ่ะ
พี่มาเลย มานี่ คำเดียวเลย แบบเป็น
เฮ้ย
มันเป็น
ไม่น่าเข้าไปเลยอ่ะ ชิบหายแล้วกูมึงสาบานที่ได้ยินจริงเหรอ
เออสาบานของแท้เลยอ้าวตอนนั้นผมใส่พระด้วยอ่ะ
ขนลุกอะอันนี้ขนลุกอะ
เชี่ย
มันเป็นเสียงผู้หญิงแบบแหบๆมันเป็นเสียงเหมือน
ว้า
แบบพูดอ่ะ เป๊ะๆนะมันจะทำนองแบบมานี่ แบบ ไอ้สัส แล้วก็
เฮ้ยพี่จะไปชี้กำแพงอะไรมันอยู่ฝั่งนู้น
แกล้งนี้
ไม่ได้แกล้งก็บอก
ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ตลกอันนี้เรื่องจริงไอ้เหี้ยมึงอย่ามาทำเป็นตลก
พี่อู๋ก็ได้ยินลองถามพี่อู๋ได้ตอนใส่ไวเลสอ่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ยินเราจับใจความไม่ได้พี่ต้องฟังในวิดีโออีกทีนึง
ที่นี่หนักเลยรอบเนี้ยหนักเลยพูดเลยว่ารอบเนี้ยหนักเลย
ของแท้ไง
เฮ้ย ไหนประตูเปิดแล้วปิดเมื่อกี้เนี่ย
ประตูไหน
แล้วทิ้งกู
อะไรนะ เฮ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตูแล้วอ่ะ มันจะออกมาแล้ว โอ้โห มันจะออกมาแล้ว มึงเห็นเหรอ
พี่อูเห็นอะไร
อะไร
ไม่เห็น
โอ้แล้วมึงมองอะไรอ่ะ ไม่กูมึงอย่าเข้าอย่างนั้นมันเปิดประตูเมื่อกี้มึงได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นไม่ได้มอง
ประตูมันเปิดแล้วก็ปิดกูเห็นกับตาเลย
ด้านไหนวะพี่แก
ประตูบานขวาเนี่ย
พี่แกทำโกหกนะ
เอ้ามึงได้ยินเสียงไหมล่ะ
ได้ยินแต่ผมไม่ได้เห็นไงไอ้ที่อยู่หลังผมอ่ะกับฟอยูอ่ะ
ไม่เห็น
เฮ้ย
เออเอาแล้วประสาทสัมผัสที่6ออกแล้ว
พี่ผมบอกแล้วผมสัมผัสได้พี่ไม่เชื่อผมเอง เชื่อผมบอกแล้วอย่าไปอย่าไป ไม่ กูบอกพี่อยู่พี่เชื่อถามอยู่ได้บอกพี่ผมพูดจริงผมเห็นเงาแล้วกูบอกขอถอนตัวแต่แรกแล้วเฮียตั้งแต่ผมบอกได้เฮียไม่ไหวว่ะผมเดินลงมาเลยตอนนั้นตั้งแต่ขึ้นมาข้างหน้าได้
อะไรวะเฮียกูไม่เอาแล้วนะอย่างเงี้ยกูไม่ชอบอ่ะมึงไม่เคยเจอเลยแบบนี้มาก่อนเลยเกิด
จะให้กูอัดวิดีโอต่อไหมเนี่ยว่าไม่มันไม่อยู่หรอกมึงนะไม่อยู่
เอาเหรอ
ตัดแม่งเลย
เออเชี่ยแม่งเลยทำไงดีวะ
พอไหม
เชี่ยไม่เอาอ่ะเฮียเมื่อกี้เห็นเลยอ่ะไม่เอาไม่เล่นแล้วอ่ะแล้ว เชี่ย เชี่ย
ไอ้เหี้ย
กูไม่ห้องอื่นเลยสารกูไม่อยู่เลย
เฮ้ย
เหี้ยไอ้สัตว์ใจ
ไอ้สั่นเลย
ไม่เป็นไรปอกน้องหน่อยน้องกลัว
อะไร
ปอกน้องหน่อยน้องกลัว
เออเอาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้
เขาก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาเลิกตามเราอีกเลย มีพระไหม เดี๋ยวเขาก็เลิกตามเรา
กูถอดกูก็โดนผีเข้าอีก
เฮ้ยแต่ส่วนใหญ่เขาเอาเด็กไปด้วยก่อนหรือเปล่าวะ
เขาเอาหมด
เอาหมดเอาเดียว
ส่วนใหญ่หนังผีเขาก็เอาเด็กไปด้วย
แม่งเราไม่พ้นคืนนี้แน่เลยว่ะว่าเราตายคืนนี้แหละ
จริง
โอ้เราตายได้ยินเสียงเขาบอกว่าเขาจะมาด้วยอ่ะแล้วหลังจากที่พูดไม่นานอ่ะประตูแม่งก็เปิดแล้วก็ปิดอ่ะกูได้เห็นกับตาเลยแล้วได้ยินเสียงไหมอ่ะ
แก๊กเลยดังๆเลยแก๊กอ่ะ
ไม่ของแท้ไง
เฮ้ย อยู่เป็นไร
เป็นไร
เป็นไร
ร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไมไม่ต้องร้อง
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องร้องไห้ ไม่เป็นไรหรอก ผีมันก็เลือกฟอยูนั่นแหละคนแรกอยู่แล้ว
น้องมันกลัว
มันกลัวมาก
โคตรปอบ
อะไรนะ
พี่น้องร้องไห้แล้ว
ฟอยูก็มาร้อง
ลองจริง
เจริง ลองจริงเหรอ
แกจะปลอบน้องอย่าไปว่าน้อง
ฝันร้ายแน่เลยว่ะเฮีย
ไอ้เหี้ยร้องไห้
เด็กแล้ว
ซ่ามากร้องไห้ได้ไงวะเปิดประตูได้
ปากสั่นเลย
พวกมึงเป็นผู้ใหญ่ที่เหี้ย เหี้ยมากเหี้ยจริง อันนี้คือเหี้ยจริง โอ้รักรักรัก
เหมือนกูตอนเด็กเลย
โอเคโอเคนั่ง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 ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะสรุป
มานั่งสรุปมานั่งสรุปมานั่งสรุป
เอานายจับเขาคุยกัน
อ่ะเฉลยน้องหน่อยเฉลยน้องหน่อย
โอ้ยล้อเล่นนะ
มันไม่มีอะไร
พี่ขอโทษนะ
ไอ้เรื่องนี้ก็กลัวเหมือนกัน
เฮ้ย
ไม่ซีเรียสน่ะจะแกล้งหมอโฟยูเยี่ยนี่เสียกลัว
อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะกดไหม โอ้กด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 ให้500ให้500อ่ะ500หากดไหมบอกก่อนบอกก่อนให้500เอาอย่างงี้
5,000 5,000
ให้1,000หายกดไหม
เอา
เฮ้ยยังไงวะเฮ้ยยังไงแน่วะ
คิดอยู่ เผื่อได้เยอะกว่านี้
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย1,500 1,500หายกดไหม1,500
ไม่ในใจน้องกำลังคิดอยู่ มันไปต่อได้มากกว่านี้
รัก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 อ่ะบอกก่อน1,500โอเค1,500หายกด
พยักหน้าซ้าย
หายกดแล้ว1,500หายกด
ตอนแรกมันจะทำเป็นแบบว่าเอาโทรแบบว่า1 นาที2 นาทีแกล้งไปแกล้งมามันเป็น EP แล้วมวน12 นาที
รัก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 แกล้งแกล้งรัก อ่ะทุกคนครับผมก็อย่าหาทำ อย่าหาทำคือตอนเด็กเรากลัวเด็กกลัวผีมากพี่แก๊ซเองก็เป็นคนที่กลัวผีมากตอนเด็กเว้ยกลัวแบบกลัวมาก
แล้วประเด็นคือไอ้นี่ก็มีเสียงพอดีด้วยนะ
ไม่มีจริง
มันเป็นจริงใช่ไหมอันนี้ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมอะไร
ลมตี
ลมหรือว่าแบบน้ำ
ลมหรือสักอย่างหนึ่งตีอะไร
หรือไม่ก็เขามาหาอะไรเงี้ย
ยังไม่หยุดอีก
ไม่มี
ทุกคนครับผมก็เดี๋ยวเราไปใช้เวลาปลอบน้องก่อนนะครับทุกคนฮะ1,500โดนไปไม่เป็นไรครับทุกคนเอาบอกคนดูก่อน1,500หายกดไหม1,500หายกดไหมบอกก่อน เอาปิดคนดูบอกคนรักคนดูไหมฝากติดตามหน่อยฝากบอกติดตามช่องหน่อย
ของแท้
ให้ 2,000 ฝากบอกติดตามช่องหน่อย
ช่องใคร
ซื้อด้วยเงินได้จริงๆเหรอ ซื้อด้วยเงินได้ช่องพี่แก๊ซไง
ฝากกดติดตามช่อง GAZX2 นะครับ
เฮ้ยมันยิ้มได้แล้วอ่ะ
2,000แล้วยิ้มแฉ่ง
คราวหน้าผมจัดคืนแน่
กลัวแล้ว โดนแน่เลยเฮ้ยมันเอาจริงแล้วต้องโดนหนักแน่ๆเลยว่ะไอ้เหี้ย
นิสัยไม่ดี
ยังไงก็แล้วแต่เพราะเราก็คือรักกันอยู่แล้วนะครับผมนี่ก็คือ
นิสัยไม่ดีไม่ มันพูดเสแสร้งนะครับทุกคน ตอนนี้เขากำลังเสแสร้ง
ไม่ตื่นเต้นกับไมค์ใหม่
แล้วคือเราอะดูแลน้องดีมากอยู่ด้วยกันทุกวันนะครับผมกินนอนด้วยกันเลย
เขากลัวดราม่านะครับทุกคน
วันนี้
ตอนนี้
ต้องยอมรับว่า
กลัวดราม่า
หยอกแรงจริงหยอกแรงจริงแล้วขอโทษคนดูทุกคนด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าหยอกน้องแกล้งน้องแรงไปนะครับผมยังไงก็จะอ่ะจัดไป 2,000 บาททุกคนไม่โกหก
แต่มัน
ให้จริงอันนี้ให้จริง ไม่โกหก กูให้จริง
อ่ะโอ้ยจริง
กระเป๋ามาไม่กระเป๋ามา
เดี๋ยวมันก็ตังคืน
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาให้เสร็จแล้วก็เอาคืน
ไม่คืนโอ้โหมันไม่ให้กูคืนเหมือนเดิมแหละมันไม่ให้กูคืนเหมือนเดิมเอากระเป๋ามานี่เลยทุกคนเห็น 2,000 บาทไป 1 2 2,000 บาท 2,000 บาทอ่ะ ให้กดไหมให้กันไหมรักเอ้ย2,000 บาทโอเคทุกคนนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปสนุกๆนะฮะจากน้อง for you จาก RUOK ที่ส่งมานะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบายหน่อย มา for you มานี่เดี๋ยวคนดูแม่งจะหาว่ากูไม่ให้จริงเมื่อกี้เนี่ยให้แบงค์พันมันไป2ใบใช่ไหมครับทุกคนแล้วมันเนี่ยไม่มีที่เก็บเงินไว้มันบอกว่าให้ผมมาโอนให้มันมานี่ for you มานี่ เอาเนี่ยจะโอนให้มานี่เร็ว
ยังสะอื้นอยู่เลยอึกอักอึกอักอยู่เลย
ยังไม่หายยังไม่หยุดร้องเลยเนี่ยคือพี่มีอยู่ 3,000 True Wallet นะครับทุกคนเห็นปะ อามาของ for you มาดูโอนให้เบอร์ for you ของ for you มีอยู่150 บาท มาพร้อมนะกดโอน ปึ๊บ ไปแล้ว แล้วก็โอน 2,000 เย็ดเค โหน้ำตาครั้งนี้ 2,000 บาทเลยเหรอ เย็ดเคแต่ว่าคือให้น้องก็คือให้ได้นะเพราะว่าปกติก็ให้อยู่แล้วนะครับทุกคนครับ
เข้าแล้ว
เฮ้ย 2,150 เย็ดเค อยากโดนอีกปะ
เขาหลังมาแกล้งผมบ่อยๆนะครับพอดีช่วงนี้ร้อนเงิน เอาไปเปย์สาว
เฮ้ยสาว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพจแก๊ซ X2 ผู้ใดก็ตามอยากสิลองเรียนมีเรื่องสิแจ้งความต่างๆ อยากติดต่อพี่แก๊ซ X2 มาเด้อครับ มาเด้อช่องทางเดียวเท่านั้นเพจแก๊ซ X2 ส่งข้อความมาเลย แล้วเจอกันเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปับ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 